ดวงเด่นรายวันประจำวันที่ ห้า กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม
สำหรับการงานวันนี้นะฮะบอกเลยเป็นวันที่รุ่งเรืองวันที่รวยรวดเร็วนะครับเป็นวันเฮงวันดีอีกหนึ่งวันสำหรับกิจการการค้าการขายธุรกิจรวย
ในเรื่องของการเงินเด่นมากอย่างไรบ้างครับอาจารย์ครับ
นะฮะการเงินต้องบอกว่าวันนี้เป็นวันเฮงวันที่มีความสุขวันที่มีรอยยิ้มมีกำลังใจยิ้มรับทรัพย์บารมีวันนี้ work
ในเรื่องของสุขภาพ
ระวังในระบบน้ำเหลืองลำไส้นะฮะมดลูกฉะนั้นเมื่อเรารู้ว่าเราเจ็บเราป่วยควรพบแพทย์อย่างด่วนเร็วที่สุดครับ
ในเรื่องของความรัก
ต้องแสดงความยินดีสำหรับคนที่โสดอยู่วันนี้มีเกณฑ์พบรักสูงแล้วคนที่มีความรักอยู่แล้วนะฮะควรเอาใจใส่คนรักของคุณ
เราจะต้องเสริมดวงที่ไหนดีครับอาจารย์ครับ
สำหรับวันนี้นะฮะแนะนำในเรื่องของการเสริมดวงโดยการปล่อยไถ่ชีวิตสัตว์คือหรือการปล่อยปลาดุกทั้งสิบเก้าตัวเพื่อส่งเพื่อเสริมเพื่อเชิดเพื่อชูรักและความสดชื่นจะเกิดขึ้นเกื้อกูลคุณรวยครับ
เลขมหามงคลในวันนี้คือ หกโมงเช้าถึง แปดโมงเช้านะครับ และก็ในช่วงเย็นคือเวลา หกโมงเย็นถึงเวลา สองทุ่ม สีการกินีที่ต้องห้ามวันนี้คือสีน้ำเงิน สีที่ทำให้คุณสุขภาพดีวันนี้คือสีครีม และสีที่เพียวเหนียวนำทรัพย์ในวันนี้คือสีแดงแล้วก็สีม่วงคุณรวยแน่นอนครับ ดวงเด่นรายวันประจำวันจันทร์ที่ หก กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม
สำหรับการงานวันนี้นะฮะค่อนข้างโดดเด่นนะฮะดาวการงานหนุนนำชะตาชีวิตดาวการงานหนุนนำดวงชะตาวันนี้การติดต่อประสานซื้อมาขายไปธุรกิจธุรกรรมธุรกิจธุรการรวย
ในเรื่องของการเงินบอกว่าเด่นมาก
การเงินตามมานะฮะฐานการเงินไม่ได้เปิดรับทรัพย์รับบารมีงานจากปัญญางานที่เราทำไว้หรือเกียรติที่เราสร้างขึ้นวันนี้เป็นวันที่รับทรัพย์รับรวยครับ
ในเรื่องของสุขภาพ
ฉะนั้นวันนี้พยายามพักผ่อนปล่อยวางว่างสุขอนิจจังปล่อยวางแล้วมีความสุขชีวิตคุณจะ work ครับ
ในเรื่องของความรัก
วันนี้ต้องบอกว่ายินดีปรีดาสโมสรเปรมปีสำหรับคนที่โสดอยู่วันนี้มีเกณฑ์พบรักค่อนข้างสูง
ในเรื่องของการเสริมดวงเราจะพากันไปที่ไหนดีครับอาจารย์ครับ
ส่วนการเสริมดวงนะฮะแนะนำเลยนะฮะช่วงนี้เป็นช่วงเข้าพรรษาวันเข้าพรรษาฉะนั้นวันนี้แนะนำถวายเทียนพรรษาถวายหลอดหลอดไฟถวายอะไรที่เป็นแสงสว่างชีวิตจะนำพาชีวิตคุณสำเร็จครับ
เลิกมหามงคลในวันนี้คือ แปดโมงเช้าถึง สิบโมงเช้า และก็ในช่วงเย็นคือเวลา สองทุ่มถึง สี่ทุ่มนะครับ และก็สีที่จะเพียวเหนี่ยวนำทรัพย์ให้กับคุณในวันนี้คือสีแดงแล้วก็สีน้ำตาลครับ ดวงเด่นรายวันประจำวันอังคารที่ เจ็ด กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม
สำหรับการงานวันนี้นะฮะอยู่ในลักษณะกลางๆนะครับไม่ดีมากไม่เสียหาย
ในเรื่องของการเงินบอกว่าหนักอกหนักใจ
ค่อนข้างหนักอกหนักใจอย่างมากเลยมืดแปดด้านนะฮะจะมองหาใครช่วยเหลือเรื่องการเงินค่อนข้างยากวันนี้ดวงกรกินีการเงินเกิดขึ้นในพื้นชะตาวันนี้ฉะนั้นวันนี้ใช้สตินะฮะจะผ่านด้วยดีครับ
ทำให้ในเรื่องของสุขภาพบอกว่าไมเกรนอย่างมากอย่างไรครับอาจารย์ครับ
นะฮะผลพวงจากการเงินไม่ดีการงานไม่ปังนะฮะส่งถึงสุขภาพทำให้คุณคุ้นคิดปัญหาต่างๆการเงินต่างๆฉะนั้นวันนี้ปล่อยวางว่างสุขจะผ่านด้วยดีครับ
ในเรื่องของความรักบอกว่า อย่างมากอย่างไรบ้างครับอาจารย์ครับ
นะฮะส่วนความรักนะครับวันนี้จะมีเกณฑ์คุยกันไม่รู้เรื่องหงุดหงิดจู้จี้จุกจิกการไม่ลงตัวไม่ลงรอยกันฉะนั้นวันนี้ให้อภัยซึ่งกันและกันจะดีมากครับ
ในเรื่องของการเสริมดวงต้องไปที่ไหนดีครับอาจารย์ครับ
จริงๆแล้วส่วนการเสริมดวงสำหรับวันนี้นะฮะควรจะจูงมือคู่รักนะฮะสวดคาถาชินบัญชรติดต่อกันสักเก้าวันชีวิตคุณเปลี่ยนแน่นอนครับ
เลขมหามงคลในวันนี้นะครับคือเวลา สี่โมงเช้าถึงเวลาบ่ายโมงและก็ในช่วงเย็นคือเวลา สี่ทุ่มถึงตีหนึ่งสีที่ควรต้องห้ามในวันนี้คือสีเหลืองสีที่ทำให้คุณเพียวเหนียวนำทรัพย์ในวันนี้คือสีส้มและสีแดงคุณรวยแน่นอนครับดวงเด่นรายวันประจำวันพุธที่ แปด กรกฎาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม
สำหรับการงานวันนี้นะฮะดวงชะตาเปิดรับทรัพย์ค่อนข้างโดดเด่นนะครับวันนี้คนที่ทำกิจกรรมกิจการหรือประมูลงานต่างๆไม่ว่าจะเป็นภาครัฐเอกชนสำเร็จครับ
ในเรื่องของการเงินสดชื่นมากอย่างไรครับอาจารย์ครับ
นะฮะการเงินต้องบอกว่าสดชื่นสดใสแน่นอนวันนี้ทำให้คุณยิ้มได้รับทรัพย์งานที่ทำไว้ผลงานที่ประจักษ์ต่อสายตาสาธารณะวันนี้เงินถึงมือแน่นอนครับ
ในเรื่องของสุขภาพต้องระวังอย่างมากอย่างไรครับอาจารย์ครับ
ส่วนสุขภาพนะฮะระวังภูมิแพ้ระวังแพ้ฝุ่นระวังแพ้อากาศนะครับฉะนั้นจะทานอะไรจะดำเนินทิศทางไหนก็แล้วแต่ระมัดระวังตัวครับ
อ่ะอ่ะว้าวความรักดีมากสดชื่นอย่างไรครับอาจารย์ครับ
แสดงความยินดีสำหรับคนที่โสดอยู่นะครับวันนี้คุณมีเกณฑ์พบรักค่อนข้างสูงฉะนั้นวันนี้เมื่อพบรักเจออะไรที่ดีแล้วเจอเพชรเม็ดงามแล้วรักษาเพชรของคุณให้ยาวนานครับ
วันนี้เราจะไปเสริมดวงที่ไหนดีครับอาจารย์ครับ
สำหรับการเสริมดวงวันนี้นะฮะแนะนำด้วยการปล่อยชีวิตสัตว์ก็คือปล่อยเต่าทั้งเก้าตัวนะฮะเต่าเป็นสัตว์ที่เดินแล้วก้าวหน้าฉะนั้นวันนี้เมื่อคุณปล่อยแล้วคุณจะสำเร็จทุกเรื่องราวครับ
เลขมหามงคลในวันนี้นะครับคือบ่ายโมงถึงบ่ายสามโมงและก็ในช่วงเย็นคือตีหนึ่งถึงตีสามนะครับสีที่ต้องห้ามในวันนี้คือสีชมพูสีที่ทำให้คุณรวยในวันนี้คือสีแดงและก็สีม่วงคุณรวยแน่นอนครับ ดวงเด่นรายวันประจำวันพฤหัสที่ เก้า กรกฎาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม
สำหรับการงานวันนี้นะฮะต้องบอกเลยเป็นพื้นชะตาปิดนะฮะฉะนั้นเมื่อวันนี้เป็นพื้นชะตาปิดคุณทำอะไรอาจจะยังไม่สำเร็จอาจจะพบเจออุปสรรคอาจจะพบเจอสิ่งไม่ดีฉะนั้นวันนี้เป็นกำลังใจให้ทุกท่านผ่านด้วยดีครับ
เรื่องของการเงินเหนื่อยล้าอย่างมากอย่างไรครับอาจารย์ครับ
นะฮะส่วนสภาวะการเงินในวันนี้นะฮะเงินที่รองงบดุลที่คิดไว้หรืออะไรที่ต้องการนะฮะยังไม่สำเร็จนะครับวันนี้คุณต้องทนไปหน่อยนะฮะขอให้ทุกคนผ่านด้วยดีสำหรับวันนี้ครับ
ในเรื่องของสุขภาพบอกว่าต้องระวังอย่างมากอย่างไรครับอาจารย์ครับ
ส่วนสุขภาพนะฮะระวังในเรื่องของการทานสักหน่อยนะฮะมีเกณฑ์ผ่าตัดลำไส้นะฮะฉะนั้นเมื่อเรารู้เกณฑ์ของเราแล้วนะฮะดูแลสุขภาพตัวเราและคุณจะผ่านด้วยดีครับ
ในเรื่องของความรักบอกว่าเป็นความรักใช้ความคิดอย่างไรครับอาจารย์ครับ
ส่วนความรักนะฮะสภาวะจากเรื่องการเงินการงานในทุกเรื่องที่มีผลพวงเกิดอุปสรรคฉะนั้นวันนี้ทำให้คุณหงุดหงิดจู้จี้อารมณ์ร้อนฉะนั้นวันนี้อภัยทานคือสิ่งที่สำคัญในชีวิตครับ
วันนี้เราจะต้องไปเสริมดวงที่ไหนดีครับอาจารย์ครับ
นะฮะวันนี้ผลพวงทั้งวันเหนื่อยแล้วล้าแล้ว ปวดหัวหน้ามืดตาลายแล้ววันนี้แนะนำให้จูงมือคนรักปฏิบัติธรรมนะฮะสามวันเจ็ดวันเก้าวันตามความสะดวกของเราและชีวิตคุณจะเปลี่ยนแน่นอนครับ
เลขมหามงคลในวันนี้คือบ่ายสามโมงถึงหกโมงเย็นและก็ในช่วงเย็นคือเวลาตีสามถึงหกโมงเช้าสีต้องห้ามในวันนี้คือสีดำสีน้ำเงินและก็สีม่วงสีที่เพียวเหนี่ยวนำทรัพย์กับคุณในวันนี้คือสีฟ้าและสีส้มคุณรวยแน่นอนครับ ดวงเด่นรายวันประจำวันศุกร์ที่สิบกรกฎาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบสาม
สำหรับการงานวันนี้นะฮะจะเป็นดวงดาวที่อุปสรรคเกิดขึ้นในพื้นฐานการงานนะครับวันนี้ให้ทุกท่านผ่านให้ได้แล้วงานจะผ่านด้วยดีครับ
ในเรื่องของการเงินบอกว่าใช้ก้อนโตมากอย่างไรครับอาจารย์ครับ
ส่วนการเงินนะฮะมีเกณฑ์ใช้เงินก้อนโตนะฮะหนี้สินที่ก่อไว้ภาระที่เกิดขึ้นฉะนั้นวันนี้คุณต้องมีสติแล้วมีสัมปชัญญะอย่างมากจะผ่านวิกฤตอย่างต่างๆครับ
ในเรื่องของสุขภาพต้องพักผ่อนอย่างมากอย่างไรบ้างครับอาจารย์ครับ
นะฮะส่วนสุขภาพนะฮะพยายามพักผ่อนให้เยอะดื่มน้ำมากๆนะฮะเพื่อสุขภาพที่ดีรู้ว่าเจ็บป่วยรู้ว่าไม่สบายพบแพทย์ด่วนครับ
ในเรื่องของความรักบอกว่ากลับมาคืนอย่างไรครับอาจารย์ครับ
ส่วนความรักนะฮะคุณจะเหนื่อยเรื่องการเงินการงานมาแล้วแต่ความรักก็ยังดีนะฮะอย่างน้อยสุดท้ายมีคนนึกถึงคุณจะมีเกณฑ์รักเก่ายูเทิร์นนะครับ
ในเรื่องของการเสริมดวงต้องไปเสริมที่ไหนอย่างไรครับอาจารย์ครับ
ส่วนการเสริมดวงนะฮะวันนี้เหนื่อยการเงินการงานก็ดีความรักก็ดีเหนื่อยมาละฉะนั้นวันนี้แนะนำการเสริมดวงด้วยการถวายตู้บริจาค วางไว้เป็นสาธารณะตามวัดวาอารามหรือสถานที่ปฏิบัติธรรมครับ
เลขมหามงคลในวันนี้คือหกโมงเช้าถึงแปดโมงเช้านะครับและก็ในช่วงเย็นคือหกโมงเย็นถึงเวลาสองทุ่มสีที่ต้องห้ามในวันนี้คือสีม่วงและก็สีเงินสีที่ทำให้เพียวเหนียวนำทรัพย์ในวันนี้คือสีฟ้าคุณรวยแน่นอนครับ ดวงเด่นรายวันประจำวันเสาร์ที่สิบเอ็ดกรกฎาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบสาม
สำหรับการงานวันนี้นะฮะต้องบอกเลยเป็นวันที่ happy วันที่มีความสุขนะครับดวงนารีอุปถัมภ์วันนี้คบกับสตรีเพศแม่มีแต่คำว่ารวยกับรวยครับ
ในเรื่องของการเงินรับเงินก้อนโตมากอย่างไรบ้างครับอาจารย์ครับ
นะฮะรับเงินก้อนโตรับทรัพย์เปิดบารมีวันนี้งานที่ทำผลงานที่ประจักษ์ต่อสาธารณะเป็นวันที่ได้เงินก้อนโตจากผลของงานที่เราทำไว้นะฮะวันนี้โดยเฉพาะติดต่อกับสตรีรวย
ในเรื่องของสุขภาพบอกว่าอ่อนเพลียอย่างมากอย่างไรครับอาจารย์ครับ
ส่วนสุขภาพนะฮะพักผ่อนเยอะๆนะฮะวันนี้เป็นวันที่เพลียเพราะหนึ่งเราอาจจะลุยงานลุยงานลุยทุกอย่างทุกสิ่งด้วยความเหนื่อยล้าฉะนั้นวันนี้กอบโกยทุกอย่างแต่ควรพักผ่อนเยอะๆครับ
ในเรื่องของความรักบอกว่าได้รับสิ่งที่โตมากอย่างไรครับอาจารย์ครับ
ต้องแสดงความยินดีสำหรับคนที่โสดอยู่นะครับวันนี้มีเกณฑ์สละโสดนะครับเจอคนที่ดีเป็นรักแท้กัลยาณมิตรที่ช่วยกันทำสิ่งที่ดีวันนี้ work ครับ
เราต้องไปเสริมดวงที่ไหนดีครับอาจารย์ครับ
นะฮะจริงๆแล้วในส่วนของการเสริมดวงแนะนำนิดนึงในเรื่องของการตักบาตรนะครับพยายามจูงมือคนรักหรือจูงมือบริวารของเราตักบาตรติดต่อกันสักเก้าวันจะทำให้ทุกอย่างราบรื่นและร่ำรวยครับ
เลขมหามงคลในวันนี้คือแปดโมงเช้าถึงสิบโมงเช้านะครับแล้วก็ในช่วงเย็นนะครับคือสองทุ่มถึงสี่ทุ่มสีที่ต้องห้ามในวันนี้คือสีเขียวและสีส้มสีที่จะทำให้คุณรักรุ่งรวยคือสีแดงสีเหลืองและก็สีบรอนซ์เงินคุณรวยแน่นอนครับ
เริ่มต้นดูแลสุขภาพด้วย B Herb ที่มีส่วนผสมของสะระแดง ตังถังเช่า เห็ดหลินจือ และสารสกัดงาดำ อุดมไปด้วยสุดยอดราชาสมุนไพรจากธรรมชาติ